ข่าวใหญ่พี่น้องเจ้าเห็นข่าวอยู่บ่ ออกญาเมืองเขมร ถูกจับส่งให้รัฐบาลจีน เซินจื้อพี่น้อง เจ้าพ่อสแกมเมอร์ เออ รูปก็เอามาแต่อันนี้เลย ของรัฐบาลจีนเลย ฝ่ายมั่นคงเลย นั่งเครื่อง private private jet กลับไปเมืองจีนเลยพี่น้อง แต่ว่าใครเป็นคนส่งให้ล่ะ แม่นบ่ ฮุนเซนไงพี่น้อง แล้วที่พีคก็คือว่าเซินจื้อนี่ละสละเราได้สละอันสัญชาติจีนเราได้พี่น้อง เล่าสละก็แต่หึง มาถือสัญชาติเขมร สัญชาติเขมรเป็นนั่นเลยพาสปอร์ตมีแม่นธรรมดาได้ เป็นได้พาสปอร์ตแบบทางการทูต เออมีแม่นพาสปอร์ตแบบ คือเฮาได้ไปซิเลอร์ก็ขอวีซ่านะ อาจละเป็นทางการทูตอาจละไม่ต้องขอวีซ่าไปซิเลอร์ก็ดี เออ เป็นแนวนี้ฮุนเซนพี่น้อง เพื่อไม่ได้ผลประโยชน์เท่ามันนะมัน เป็นแนวนี้พี่น้อง มันอันเพราะว่าเซินจื้อนี่ไปเปิดธุรกิจสีเทาอยู่ที่คิวบา ค่อยนะมันค่อยว่ามันย่าน มันย่านละเป็นคืออันพ่อใหญ่อันนั้นนะ อันเวเนซุเอลานั่นย่านเขามาเอาไป โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงล่ะ ใครจะเป็นรายต่อไปล่ะ